ผู้ชมค่ะ ในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่การลองเสื้อผ้าหน้าผมและถ่ายรูปสำหรับละครเรื่องรักนี้หัวใจมีครีบซึ่งได้ป๊อปถากูลมาประกบคู่กับน้องมิว ก่อนอื่นเจ๊จะให้พระนางได้แนะนำตัวละครที่ตนเองเล่นสักก่อน
นนท์เอ้ยไม่ใช่ชนทีมันชื่อผู้หญิงแต่ผมจำชื่อผมไม่ได้นะ
แอะ
เชิญนาคีหรือเปล่าไม่ใช่สิ
เออ
ชื่อของหนูมันผู้หญิงกว่านี้นะ
ชนทีอ่ะ
ชนนาทีชื่อพี่ไม่ใช่เหรอ
เออใช่ป่ะ
ใช่
แล้วผู้หญิงชื่ออะไร มีนา เออมีนา
มีนาใช่มีนา
ผมว่าแล้วผมชนทีชื่อผมไม่ใช่ชื่อนางเอกครับ
จนละครจะเปิดกล้องอยู่แล้ว ยังไม่รู้ว่าตัวเองเล่นเป็นตัวละครตัวไหนชื่ออะไรเนี่ยนะ แล้วมันจะรอดไหมเนี่ย คุณผู้ชมค่ะ การที่ละครเรื่องนี้มีชื่อว่ารักนี้หัวใจมีครีบเพราะว่าในเรื่องน้องมิวและแมมวิชุดาจะต้องแสดงเป็นนางเงือกสาวทั้งคู่จึงต้องทำผมให้ดูยาวสลวยสวยเก๋เหมือนนางเงือกจริงๆ โอ๊ยตายตาย ผมร่วงขนาดนี้เลยละเนี่ย แอะพี่คะ นี่ขนาดวันลองทำผมยังร่วงซะขนาดนี้ และถ้าวันถ่ายทำจริง มันจะไม่ร่วงหมดหัวละคะพี่ คุณผู้ชมคะ นอกจากการแสดงเป็นนางเงือกจะต้องทำผมยาวสลวย แอะ ที่ทำเอาผมร่วงเกือบจะหมดหัวแหละ ทั้งแมมและมิวยังจะต้องสวมชุดนางเงือกอีกด้วย ชุดนางเงือกเนี่ยมันก็สวยดีอยู่หรอก แต่ดูลักษณะกว่าจะเดิน กว่าจะลุก กว่าจะนั่งได้แต่ละที เจละเหนื่อยแทนเจ๋งเจ๋ง
เหนื่อยไหม สิ่งที่เธอทำอยู่
คุณผู้ชมค่ะ เมื่อเห็นการเดินนั่งยืนในชุดนางเงือกของแมมและมิวแล้วเจ๊อยากจะขอฟันธงเลยว่า งานนี้ทั้งคู่คงจะเป็นคนที่ต้องรับบทหนักที่สุด
พี่เขาจะหนัก เป็นไงเป็นยังไง อุ้ยแขนสั่น
โอ้ยแล้วไม่จัดตั้งแต่ข้างล่างนะ พักแป๊บนึงนะครับ
แต่เมื่อเห็นฉากป๊อปอุ้มมิวแล้ว เจ๊ขอฟันธงว่า คนที่รับบทหนักที่สุด คงจะไม่ใช่แหม่มและมิวซะแล้วแหละค่ะ คุณผู้ชมคะและการที่ผู้จัดได้คัดเลือกมิวมาเป็นนางเงือก ย่อมเกิดจากได้เล็งเห็นแล้วว่า หน้าตาและบุคลิกท่าทางของมิวเหมาะที่สุด แอะ แอะแอะ ยุกยิกตลอด ทำหน้าทะเลนตลอด แอะมิวคะ จะว่าดูจากลักษณะท่าทางของมิวแล้ว น่าจะเหมาะกับบทลิง มากกว่าบทเงือกนะคะเนาะ
ลิงมันไม่อยู่นิ่ง มันชอบวิ่งไปมา จิบเจียกเรียกเพื่อนมาหา จิบเจียกเรียกเพื่อนมาหา ซุกซนไปมานั่นแหละพวกลิงซุกซนไปมานั่นแหละพวกลิง